ใครที่กำลังมองหาความสูงแบบเร่งด่วนฟังทางนี้ครับ ตัวที่ผมถืออยู่นี่ก็คือเป็น เพิ่มส่วนสูงแบบเร่งด่วน แค่ใส่ตรงนี้เข้าไปในรองเท้า ก็สามารถสูงได้ถึง เพิ่มขึ้นอีก6เซนติเมตรครับ ผมนี่สูงประมาณ 174เซนติเมตรครับ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บจะทำให้ผมสูงถึง 180เซนติเมตร มาด้วยกัน3ชิ้น ชิ้นบน ชิ้นกลาง ชิ้นล่าง ชิ้นบนจะมีความนิ่มนวลนะครับ มันก็จะมีแบบลดแรงกระแทก หรือใส่เฉพาะชิ้นเดียวก็ได้ครับ ถ้าบางคนไม่พออยากมีความสูงเพิ่มขึ้น ก็ให้ใส่เพิ่มเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็สวมเข้าไปเพราะว่ามันจะมีตัวล็อก ไม่หลุดไม่ลื่นออกจากรองเท้า แล้วใส่ถ้าไม่พออีกให้ใส่ไปอีกชิ้นหนึ่ง แค่นี้เองครับผม ก็จะทำให้เราสูงขึ้นถึง6เซนติเมตร วิธีการใส่ก็ไม่ยุ่งยากครับสำหรับการใส่เครื่องแบบเขาให้ใส่เครื่องแบบ รองเท้าสีดำคัตชูที่มีเชือกครับ เชือกผูก สวมเข้าไปครับ จะเห็นว่าจากที่เรามีส้นตรงนี้ มันจะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นตรงนี้อีกเราจะทำให้ตัวเราสูงขึ้นอีก มาทดสอบกันดูครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปปุ๊บ สวมรองเท้าปกติครับ ไม่เจ็บเท้าเห็นไหมครับ นี่ครับทำให้ผมตัวสูงเพิ่มขึ้น เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ทั้งตัวครับ ตู้เย็นที่ว่าสูง อยู่ระดับหัวไหล่ครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ประตูครับ หัวผมก็อยู่ระดับประตู ใส่นิ่มสบาย ไม่เจ็บเท้า ลองดูครับ